ส่วนห้าหนึ่งก็คือส่วนที่เราระบายสีไปแต่ห้าก็คือส่วนทั้งหมดของรูปนั้นอ่ะเราทำทุกรูปไปเลยครับข้อที่สองมีทั้งหมดกี่ส่วนครับจากวงกลมนั้น
เท่าไหร่สี่สิบห้าอ่ะสิบห้า ไหนมาเก่งแล้ววะ
สามส่วนสิบห้า
เก่งแล้วพอเข้าใจนะ
เออ สามส่วนสิบห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเป็นสามส่วนสิบห้า
โอ้สวยมากเลยอันนั้นนะ
เลขนะครับผมเช่นเศษสี่ส่วนเจ็ดคูณเศษเจ็ดส่วนสี่ได้เท่าไหร่แล้วก็เอาเนี่ยรูปภาพที่ผมหามาให้เนี่ยไปหนีบไว้โดยใช้เนี่ยครับลวดเสียบกระดาษเนี่ยหนีบไว้ที่แผ่นที่ผมทำมาให้ครับผม ได้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ที่เราลองหาเศษสี่ส่วนเจ็ดกับเศษสี่ส่วนเจ็ดได้เท่าไหร่ เราก็เอาแผ่นนี้ไปหนีบทับกันเลยครับ รูปนี้หมายความว่าได้เท่าไหร่ครับในเรื่องเศษส่วน เท่ากับกี่ส่วนเท่ากับหนึ่งครับอ่าถ้าไม่มีเก็บไว้แหละ มาเฉลยบอกกัน
นี่แล้วมันรู้เรื่องเหรอ
อันนี้เราไม่ได้คือวิชาเองไม่ต้องเปิดเลยไม่สอบไม่สอบยัง
ได้เลย
ยัง
แต่แต่เวลาเอามาสอบว่าต้องการเอาใบประชาชีพแกก็
ไอ้เนี่ย อ๋อ บางทีมันเอาเรื่อง คูณหารก็แบบเรื่องคูณหารส่วนแล้วก็เอาเรื่องบวกลบอะไรเงี้ยมันก็อันใดอันหารเนี่ยมัน เหมือนเรื่อง เริ่มจากอันนี้ก่อนนะเศษสองส่วนห้าคูณด้วยสองแล้วก็คูณลงมาได้เท่าไหร่ลูก สองอันนี้มีส่วนเป็นอะไรเป็นหนึ่งใช่ไหมสองคูณสองเป็นสี่ห้าคูณหนึ่งได้ห้าเพราะฉะนั้นก็เอาอะไรเอาอะไรนี่ ต่อเท่าไหร่เศษสี่ส่วน
ห้า
ห้า เศษสี่ส่วนห้าสี่เอาอันนี้หนีไปถูกไหมครับถูกไหมถูกนะอันนี้หนีไปอ่ะ ต่อไปข้อต่อไปเอาเป็นเศษสองส่วนแปดคูณด้วยเศษแปดส่วน
สี่
สิบ ถ้าเกิดเราตัดอย่างนี้เลยได้ไหม ได้ไหมอ่ะเอาอะไรเอาแม่อะไรตัดดี แม่สองตัดตัดเลขอะไรดี
สิบ
สิบกับ
แปด
สิบกับแปดได้ครับอ่ะสองอะไรได้แปดสองสี่แปดสองห้าสี่เอาแม่อะไรอีกครับ
สี่
ได้ไหม ได้ไหมครับเอาแม่สองสองตัด สองหนึ่งสองสอง
สองสี่
สี่กลายเป็นเหลือเศษหนึ่ง
ส่วน
ส่วนสองคูณด้วยเศษสี่ส่วน
ห้า
ห้าเอาเศษคูณเศษแล้วก็ส่วนคูณ
ส่วน
หนึ่งคูณสี่ได้
สี่
หนึ่งคูณสี่ได้
สี่
สองคูณห้าได้
สิบ
สี่ตัดได้ไหมครับ
ได้
ได้ไหมครับอะไรดี
ได้ แม่สองสองสองสี่สองห้าสิบ
เป็นเศษสอง
ส่วนห้า
ตัดได้อีกไหม
ไม่ได้
ใช้อะไรใช้อะไรถ้าลูกใช้อันนี้นะครับนะอ่า
สิบสอง
ข้อไหนข้อไหน
ข้อนี้ไง
โจทย์คือ เศษหนึ่งส่วนหกคูณ เศษสามส่วนสองอ่ะแสดงวิธีคิดให้คุณดูหน่อย
ใช่เอาเอามาคูณกัน
อ่ะ
สามหนึ่งสาม
อือฮึ
แล้วก็ <laughs> คุยกันนี่อ่ะเนี่ยอ่ะ
อืม
เอาสองมาคูณกับหกเท่ากับสิบสอง
อือฮึ
เอาในสามมาตัด
อืม
สามหนึ่งสาม สาม สามสามสองหกสามสามเก้าเออใช่ปะสามสี่สิบสองอ่ะใช่เนี่ยเห็นไหม
อือฮึ เป็น
นี่นี่นี่เศษหนึ่งส่วนสี่
อ่าฮะ
เก่งปะล่ะ
มั่นใจปะ
มั่นใจมาก
อ่ะเดี๋ยวรอครูเฉลย
ดูทุกทุกคน